สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ ค่ะยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่บทเรียนออนไลน์นะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณของโรงเรียนวัดบ้านดอนค่ะ ค่ะก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ คุณครูอยากจะให้นักเรียนได้ทราบถึงหน้าตาของหนังสือที่เราจะใช้เรียนในครั้งนี้นะคะ นี่ก็คือหนังสือวิทยาการคำนวณสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ เพื่อใช้ในการประกอบการเรียนการสอนนะคะ ให้นักเรียนทุกคนนำหนังสือขึ้นมาด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งคุณครูผู้สอนก็คือคุณครู Tubtim Banhan หรือนักเรียนจะเรียกสั้นๆว่าคุณครูแคทก็ได้นะคะ ในวันนี้นะคะหน่วยการเรียนรู้แรกที่เราจะเรียนก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งการใช้เทคโนโลยีเบื้องต้น ตัวชี้วัดนะคะ ใช้เทคโนโลยีในการสร้างจัดเก็บเรียกใช้ข้อมูลตามวัตถุประสงค์นะคะ อาจจะพูดได้ว่าการใช้เทคโนโลยีเบื้องต้นนี้ หมายถึงพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆนะคะ จะมีหลักๆอยู่สี่ชิ้นด้วยกันนะคะค่ะ ไปดูชิ้นที่หนึ่งกันเลยนะคะ อุปกรณ์เทคโนโลยีเบื้องต้นชิ้นที่หนึ่งนะคะะที่ปรากฏบนหน้าจอนี้นะคะ เรียกว่าจอภาพหรือจอมอนิเตอร์นะคะ ไปต่ออุปกรณ์ชิ้นที่สองนะคะ อุปกรณ์ชิ้นที่สองนะคะจะเรียกว่าเมาส์นะคะ อ่ะต่อไปชิ้นที่สามอุปกรณ์ชิ้นที่สามเรียกว่า ตัวคีย์บอร์ดนะคะคีย์บอร์ดและชิ้นสุดท้ายจะเรียกว่าตัว ซี พี ยู นะคะค่ะก่อนที่เราจะไปทราบถึงหน้าที่ของอุปกรณ์แต่ละชิ้นนะคะ คุณครูอยากจะทบทวนก่อนว่าอุปกรณ์เทคโนโลยีเบื้องต้นทั้งสี่ชิ้นเนี่ยมีอะไรบ้างอะเด็กๆพูดพร้อมกันกับคุณครูนะคะ ชิ้นแรกจำได้ไหมเอ่ยชิ้นแรกก็คือ อ่าอะไรนะคะจอภาพหรือมอนิเตอร์อ่าถูกต้องค่ะเก่งมากเลยต่อไปชิ้นที่สองเรียกว่าเมาส์นะคะชิ้นที่สาม คีย์บอร์ดชิ้นที่สี่ตัว ซี พี ยู ค่ะ ทั้งหมดนะคะก็คืออุปกรณ์เทคโนโลยีเบื้องต้นนะคะจะมีอยู่สี่ชิ้นด้วยกันนะคะค่ะหลังจากที่เราทราบถึงอุปกรณ์แล้วทีนี้เราจะมาทราบถึงหน้าที่ของอุปกรณ์แต่ละชิ้นกันนะคะมาดูหน้าที่ของอุปกรณ์ชิ้นแรกกันเลยนะคะหน้าที่ของจอภาพหรือจอมอนิเตอร์นะคะมีหน้าที่แสดงข้อมูลออกทางหน้าจอนะคะให้เราเห็นทั้งในรูปภาพไม่ว่าจะเป็นสีหรือขาวดำทั้งตัวอักษรทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษรวมไปถึง ตัวเลขหรือสัญลักษณ์ในการคำนวณต่างๆนะคะ ก็จะปรากฏมาให้เราเห็นในผ่านจอภาพออกมานะคะ ค่ะ ต่อไปหน้าที่ของอุปกรณ์ชิ้นที่สองนะคะ หน้าที่ของตัว ซี พี ยู นะคะ ซี พี ยู ก็จะมีหน้าที่นะคะ เป็นอุปกรณ์ประมวลข้อมูลที่รับเข้ามาแล้วจะแสดงออกมาทางจอคอมพิวเตอร์หรือจอภาพนะคะ จะพูดได้อีกอย่างหนึ่งว่า ซี พี ยู นะคะ จะทำหน้าที่เหมือนกับสมองของคนเราเลยก็ว่าได้นะคะ ต่อไปหน้าที่ของอุปกรณ์ชิ้นที่สาม ก็คือ เมาส์นะคะ สำหรับเมาส์นะคะ เมาส์มีหน้าที่ใช้ในการควบคุมตัวชี้ไปในส่วนต่างๆบนจอคอมพิวเตอร์ หรือคลิกเข้าไปในโปรแกรมต่างๆที่เราต้องการนะคะ ต่อไปหน้าที่ของชิ้นที่สี่ ชิ้นสุดท้ายนะคะ ชิ้นที่สี่ก็คือคีย์บอร์ดนะคะ คีย์บอร์ดจะมีหน้าที่ป้อนข้อมูล ซึ่งทำหน้าที่รับข้อมูลเป็นตัวอักษรทั้งไทยและอังกฤษ รวมไปถึงตัวเลขหรือสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ค่ะ นี่ก็คือหน้าที่ของอุปกรณ์ทั้งสี่ชนิดนะคะ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการนะคะ ใช้งานของอุปกรณ์แต่ละชนิดกันนะคะ การใช้งานของอุปกรณ์นะคะ ชิ้นแรก วิธีการคลิกเมาส์นะคะ จะคลิกฝั่งทางด้านซ้ายและด้านขวานะคะ นี่ก็คือเมาส์นะคะ ตรงนี้ก็คือใช้สำหรับคลิกฝั่งซ้าย ตัวนี้ฝั่งขวานะคะ การทำงานนะคะ ในการคลิกฝั่งซ้ายก็คือฝั่งตรงนี้นะคะ เด็กๆดูเมาส์คุณครูนะลูก ฝั่งนี้ถ้าเราคลิกหนึ่งครั้งนะคะ หมายถึงเพื่อเลือกข้อความหรือเลือกคำสั่งนั้นๆนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรา ดับเบิลคลิกตรงนี้ นะคะ หรือคลิกสองครั้งติดต่อกันนะคะ เพื่อทำการเลือกโปรแกรมนะคะ ต่อมา การใช้งานฝั่งขวานะคะ เราจะใช้นิ้วกลางนะคะในการคลิก ถ้าเราคลิกขวาหนึ่งครั้ง แปลว่า ทำการเลือกเมนูย่อยนะคะ ต่อไปเราจะไปดูวิธีการใช้งานของแป้นพิมพ์นะคะ แป้นพิมพ์หรือคีย์บอร์ดนะคะ ปุ่มต่างๆที่อยู่บนคีย์บอร์ดนะคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าบนคีย์บอร์ดจะมีแถบสีหลากหลายสีมากเลยนะคะ ซึ่งคีย์บอร์ดนะคะจะแบ่งออกเป็น ห้า ส่วนย่อยๆด้วยกันนะคะะมาดูส่วนแรกเด็กๆเห็นสีส้มไหมคะ สีส้มนะคะเป็นแป้นฟังก์ชันนะคะ แป้นเป็นแป้นพิเศษนะคะ ใช้งานเฉพาะเจาะจงตั้งแต่ เอฟ หนึ่ง ไปจนถึง เอฟ สิบสอง เลยนะคะ ต่อไปปุ่มที่สอง ปุ่มสีแดงแถบสีแดงนะคะ ที่อยู่บนคีย์บอร์ดนะคะ จะเรียกว่าเป็น แป้นควบคุมเป็น สำหรับสั่งงานบางอย่างนะคะ ร่วมร่วมกับปุ่มอื่นๆที่อยู่บนคีย์บอร์ดนะคะ ต่อไปปุ่มที่สาม จะอยู่บนสีเหลืองๆนะคะ เขาเรียกว่าแป้นตัวเลข เป็นแป้นสำหรับป้อนข้อมูลที่เป็นตัวเลขหรือสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ต่อไป ตรงปุ่มที่สี่นะคะ สีฟ้าๆนะคะ แถบสีฟ้าๆบนแป้นพิมพ์นะคะ จะจะเป็นแป้นนำทางนะคะ ใช้ในการควบคู่ คุมทิศทางการเคลื่อนที่ของ cursor นั่นเองนะคะ ต่อไป แป้นที่ห้านะคะ ตรงกลางเลยที่มีเยอะที่สุดตรงแถบเขียวๆนะคะ เป็นแป้นตัวอักษรประกอบไปด้วยตัวอักษรทั้งไทยและอังกฤษตัวเลขเครื่องหมายวรรคตอนและสัญลักษณ์ต่างๆค่ะค่ะ หลังจากที่เราทราบแป้นต่างๆนะคะ ที่อยู่บนคีย์บอร์ดไปแล้วทีนี้เราจะไปเจาะจงที่การใช้งานของปุ่มต่างๆ ที่อยู่บนคีย์บอร์ดกันนะคะ ไปดูที่ปุ่มแรกนักเรียนดูเมาส์คุณครูนะคะ ปุ่มแรกก็คือปุ่ม อี เอส ซี นะคะ เป็นปุ่มที่ใช้ยกเลิกคำสั่งหรือออกจากโปรแกรมนะคะ นี่นะคะ ปุ่มตรงนี้นะคะ ต่อไปถัดลงมาข้างล่างปุ่มสีเทาตรงนี้นะคะ เป็นปุ่มไทป์ปุ่มไทป์นะคะ เป็นปุ่มที่ใช้สลับภาษาในการพิมพ์นะคะ หรือจะพูดในง่ายๆนะคะ ในขณะที่เราทำงานอยู่เนี่ย เรากำลังพิมพ์งานเป็นภาษาไทยอยู่ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ให้เราคลิกกดตรงปุ่มนี้นะคะ ปุ่มไทยนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษให้เราค่ะ ปุ่มถัดมานะคะ สีเขียวๆ จะสังเกตได้ว่าบนบนคีย์บอร์ดของเราจะมีนะคะ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลยนะคะ นี่นะคะ สีเขียวๆนี่นะคะค่ะ เรียกว่าปุ่ม Shift นะคะ Shift เป็นเป็นปุ่มที่ใช้ในการนะคะ พิมพ์พิมพ์ตัวภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่หรือ พิมพ์ตัวอักษรที่อยู่แถบบนของแป้นพิมพ์นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ตัวทอธงนะคะที่อยู่บนคีย์บอร์ดจะอยู่แถบบน ถ้าเราต้องการได้ตัวที่อยู่แถบบนเราก็ต้องกดปุ่ม Shift ค้างไว้แล้วก็ไปเลือกตัวทอธงนะคะ แค่นี้ก็จะได้คำสั่งตัวอักษรที่อยู่แถบบนนะคะมาปุ่มต่อไป ปุ่มแถบสีเหลืองๆหรือปุ่มที่มีความยาวที่สุดเรียกว่าปุ่ม ปุ่ม Space Bar นะคะปุ่ม Space Bar เป็นปุ่มที่ใช้สำหรับเว้นวรรคนะคะสมมุติว่าถ้าเราเคาะหนึ่งครั้งก็หมายถึงเราเว้นวรรคหนึ่งตัวอักษรนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเคาะสองครั้งก็หมายถึงเราเว้นวรรคสองตัวอักษรนั่นเองนะคะ ถัดจากปุ่ม Space Bar นะคะมาที่ปุ่ม Enter นะคะ ปุ่ม Enter เป็นปุ่มที่ใช้สำหรับคำสั่งหรือใช้เว้นบรรทัดขึ้นบรรทัดใหม่นะคะต่อไปปุ่มสุดท้ายนะคะ ปุ่มสีแดงๆตรงนี้นะคะ เรียกว่าปุ่ม Backspace นะคะ เป็นปุ่มที่ใช้ลบตัวอักษรนะคะ ที่เราไม่ต้องการนะคะ ลบออกนะคะ หรือข้อความที่เราไม่ต้องการเราก็สามารถลบออกได้เลยนะคะอ่ะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นหน้าที่หรือวิธีการในการใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีเบื้องต้นนะคะ หลังจากที่เราทราบ หน้าที่และวิธีใช้ไปแล้วนะคะ ทีนี้ในการที่เราจะ ยกเลิกหรือว่าการออกจากโปรแกรมนะคะ เราจะต้องทำยังไงนะคะ เรามาดูวิธีการเปิดปิดอุปกรณ์เทคโนโลยีนะคะ เมื่อต้องการเมื่อเราต้องการเปิดปิดอุปกรณ์นะคะ ทีนี้เอามาดูตัวแรกเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะคะ จะสังเกตได้ว่าตัวคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนี้จะมีทั้ง ซี พี ยู แล้วก็จอภาพนะคะ ตรงนี้นะคะอ่ะจะมีทั้งปุ่มเปิดและปุ่มปิดตรงตำแหน่งเดียวกันตรงนี้นะคะ ถ้าขยายสัญลักษณ์ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะค่ะ การทำงานทุกครั้งเลย การเปิดหรือปิดนะคะ เราจะเริ่มจากตัว ซี พี ยู ก่อน แล้วค่อยมาที่หน้าจอตรงนี้นะคะอ่ะต่อไปตัวที่สอง คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะคะ โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะคะ จะมีปุ่มเปิดและปุ่มปิดในที่เดียวกันนะคะ ซึ่งสัญลักษณ์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย ถ้าเราจะปิดหรือเปิดก็ต้องกดที่ปุ่มนี้ค่ะ ปุ่มจะอยู่ตรงแป้นพิมพ์นะคะ ด้านขวามือนะคะ ตรงนี้นะคะ ด้านขวามือด้านล่างเลย จะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ถัดมาเป็นเครื่องพิมพ์เหมือนกันนะคะ ถ้าเราต้องการใช้งานก็กดปุ่มเปิด และเลิกใช้งานก็กดปุ่มปิดนะคะ สัญลักษณ์ก็มีลักษณะเป็นแบบนี้เหมือนกันเลยสำหรับเครื่องพิมพ์นะคะ เครื่องพิมพ์แต่ละชนิดจะมีที่เปิดและปิดไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเครื่องพิมพ์แต่ละชนิดนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ให้เด็กๆนั้นไปสังเกตตรงที่ปุ่มนี้นะคะ ถึงแม้ว่าตำแหน่งอาจจะอยู่ไม่เหมือนกันแต่เวลาเปิดปิดก็ต้องกดเปิดกับปิดที่ตำแหน่งนี้นะคะ ต่อไป การการเปิดปิดนะคะ ไปแล้วทีนี้มาดูการปิดในทุกครั้งเลยก่อนที่เราจะ ปิดอุปกรณ์เทคโนโลยีนะคะ ขั้นแรกเลยทุกครั้งนะคะ ให้เราไปที่ ออกจากโปรแกรมทั้งหมดเลยนะคะ โดยไปที่ปุ่มเครื่องหมายกากบาทตรงนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย คลิกเครื่องหมายกากบาทเพื่อออกจากโปรแกรมตรงนี้นะคะ ออกให้หมดเลย หลังจากนั้นนะคะ เรามาคลิกที่เมนูด้านล่างสุดเลยจะเป็นปุ่ม Start นะคะ คลิกเข้าไปที่ปุ่ม Start นะคะ ถัดมาเราก็จะไปเลือกที่ขั้นตอนที่สามก็คือตรงปุ่มสัญลักษณ์ปิดหรือ power เหมือนที่คุณครูได้อธิบายไปในสไลด์ก่อนหน้านั้นนะคะ จะมีสัญลักษณ์ปิดอยู่ที่นี้ หลังจากที่ไปที่ power แล้วก็ไปเลือกที่ปุ่ม shutdown ขั้นตอนที่สี่ คลิกตรงที่ปุ่ม shutdown นะคะ เราจะรอประมาณหนึ่งนาทีนะคะ แค่นี้ขั้นตอนการปิดเปิดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ก็จะเสร็จนะคะ เราก็สามารถปิดเครื่องได้เลยนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะจบบทเรียนนี้นะคะ คุณครูก็มีคำถามมาถามเด็กๆนะคะ เพื่อทดสอบความเข้าใจว่าเด็กๆจะจำได้ไหมนะคะ มาดูที่คำถามแรกกันเลยนะคะคำถามแรกคุณครูถามว่าสิ่งไหนที่เรียกว่าคีย์บอร์ดนะคะมีภาพขึ้นให้เห็นแล้วนะคะเด็กๆคิดว่าเป็น A หรือ B คะ A หรือ B A หรือ B ตอบได้เลยค่ะค่ะสิ่งไหนที่เรียกว่าคีย์บอร์ดนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ A ค่ะ เก่งมากเลยอ่ะต่อมาข้อที่สอง ข้อที่สองคุณครูถามว่าสิ่งไหนที่เรียกว่าเมาส์เด็กๆมองภาพไว้นะคะสิ่งไหนที่เรียกว่าเมาส์จำได้ไหมเอ่ยอ่ะ A หรือว่า B นะคะที่เรียกว่าเมาส์นะคะอ่ะ A หรือ B A หรือ B เอาตอบคำตอบที่ถูกต้องก็คือ B นั่นเองค่ะเก่งมากเลยอ่ะสำหรับ A นะคะ A เรียกว่าอะไรจำได้ไหมคะ A ก็คือหน้าจอหรือจอภาพหรือจอมอนิเตอร์นะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ B ก็เรียกว่าเมาส์นะคะ ค่ะสำหรับบทเรียนที่หนึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งที่หนึ่งนะคะเกี่ยวกับการ การใช้เทคโนโลยีเบื้องต้นนะคะคุณครูก็อยากจะฝากให้เด็กๆนะคะกลับไปทบทวนในคลิปวิดีโอของคุณครูหรือเพิ่มเติมในหนังสือเรียนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในบทต่อไปนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ